ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องอยู่อย่างเป็นสุขในสถานการณ์วุ่นวายโดยพระครูชาญวิรัตน์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานคร
ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีขึ้นแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันณโอกาสบัดนี้ก็ถึงเวลาของการฟังธรรม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแล้วขอท่านผู้ฟังทั้งหลายจงตั้งในการสงบกายสงบจิตใจ พร้อมจะได้ฟังเหตุผลในทางพระศาสนาเป็นข้อคิดเตือนจิตสกิจใจตามสมควร แก่โอกาสและเวลาต่อไปพูดถึงความสุข ทุกคนย่อมปรารถนากันเพราะว่าถ้าคนเรามีความสุขดี ก็ได้ชื่อว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แล้วจะเป็นความสุขกายหรือสุขใจการที่คนเราประกอบกิจต่างๆเพื่อจุดมุ่งหมายปลายทาง ที่ต้องการให้ได้มาซึ่งความสุขนี้เอง ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเราก็สามารถหาความสุขได้ ท่านว่าความสุขนี่เกิดจากเหตุสามอย่างก็คือทรัพย์สมบัติหนึ่ง เกียรติยศหนึ่งไมตรีจิตหนึ่ง ต้องการความสุขแต่ไม่ยอมแสวงหาทรัพย์ด้วยความขยัน เรียกว่าหมั่นเพียรไม่สร้างเกียรติด้วยการรักษาสัจจะความจริง และไม่มีพวกพ้องด้วยการมีไมตรีจิตต่อกัน ความสุขจะมีมาได้แต่ที่ไหนกัน ความสุขในชีวิตของคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนนั้นมีอยู่สี่ประการ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ก็คือสุขเกิดจากการมีทรัพย์หนึ่งความสุขที่เกิดจากการได้ใช้สอยทรัพย์หนึ่ง ความสุขที่เกิดจากการไม่มีหนี้มีสินหนึ่ง ความสุขเกิดจากการประกอบอาชีพ เรียกว่าไม่มีโทษอีกหนึ่งดังนี้ เราจะมีความสุขโดยเฉพาะยุคสมัยปัจจุบัน จะต้องมีความเข้าใจเรื่องทุกข์เรื่องสุขให้ท่องแท้ เป็นเบื้องต้น เพราะทุกข์ทุกอย่างมีทางแก้ปัญหามีไว้แก้ไม่ใช่มีไว้กลุ้ม และสุขก็มีทางทำให้เกิดขึ้นได้โดยใช้สติปัญญา เป็นหลัก อาจกล่าวได้ว่าอยู่อย่างมีความสุขนั้นก็คืออยู่อย่างมีธรรมะ อยู่อย่างมีธรรมะก็คืออยู่อย่างมีสติและปัญญา ถ้าอยู่อย่างไร้สติไม่ใช้ปัญญา ก็ชื่อว่าอยู่อย่างไร้ธรรมะ เมื่ออยู่อย่างไร้ธรรมะก็ชื่อว่าอยู่อย่างเป็นทุกข์ หลวงพ่อเงินเคยกล่าวไว้ว่ารู้จักพอก่อสุขทุกสถาน หลวงพ่อมหาประเสริฐวัดโพธิ์ท่าเตียนขอต่อว่าถ้าไม่รู้จักพอก็ก่อทุกข์ตลอดกาล ความสุขอยู่ที่พอ อย่างในหลวงท่านบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็เพียงพอ ก็เกิดความสุขทุกระดับ ถ้าใครได้ทำตามพระองค์ท่านความสุขก็เกิดขึ้นเป็นแน่นอน เพราะเป็นทางสายกลางแห่งความสุขที่แท้จริง ทางสายกลางเป็นรากฐานแห่งความสุขของชีวิตของคนเราที่เกิดมาในโลกนี้ เราต้องสำนึกว่าอีกไม่นานเราทุกคนก็จะต้องตายลาจากโลกนี้ไปไม่มีอะไรติดตามเราไปในโลกหน้าได้เลย เหลือแต่ความดีความชั่วบาปบุญเป็นนามธรรมที่ติดตามไปเหมือนเงาติดตามตัวเราไป ทั้งในสวรรค์และนรก ร่างกายเขาก็จะเอาไปเผาไปฝัง ที่บ่าวยศได้ลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นแต่ต้นทุนบุญกุศล ต้องทิ้งสมบัติทั้งหลายปวงชนในร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟหรือเอาไปฝังนี่นะไม่มีใครใหญ่กว่าโลงศพมีแค่นั้น จะวุ่นวายกันไปถึงไหนจงหาความสุข ในทางที่ถูกต้องคำว่าสายกลางนั้นมีอยู่3อย่างก็คือ1คำว่าพอดี2คำว่าชอบ3คำว่าถูกต้อง3คำนี้แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง1คำว่าพอดีนั้นเปรียบเหมือนใส่เสื้อถ้าใส่เสื้อพอดี มันก็สบายสบายถ้ามันคับไป หลวมไป ก็ไม่พอดีมันก็อึดอัดทุกอย่างไป คือต้องพอดี จึงจะมีเรียกว่า จึงจะมีความสุขในชีวิต เป็นต้นว่าทุกอย่างในชีวิต ต้องพอดีรับประทานอาหารแต่พอดีโภชเนมัตตัญญุตาสทาสาธุการรู้จักประมาณในการบริโภคสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นคุณ เราก็อยู่สุขสบาย ถ้าเราบริโภคสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่เป็นคุณก็ทำให้ร่างกายมีโรคมีภัย เรียกว่าใช้จ่ายแต่พอดีพูดแต่พอดี พูดในเรื่องดีๆ ไม่พูดในเรื่องที่ไม่ดีทำกิจการงานทุกอย่างแต่พอดีออกกำลังกายแต่พอดี พอดีกับวัยวัยไหนควรวางตัวอย่างไร แต่งตัวแต่พอดีให้มันสมกับวัยพอดีกับสถานที่พอดีกับ บุคคลพอดีกับงานพอดีกับเวลา พอดี กับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชาติไทย หรือศาสนานั้นๆสองคำว่าชอบ นั่นก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิด ความคิดชอบไม่คิดในทางกาม ความใคร่จนเกินไปในทางอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนกัน เรียกว่าด่าทอกัน เรียกว่าทำร้ายกันหรือยุยงให้ทำร้ายกัน ไม่ใช่คนเป็นประเภทสัตว์เดรัจฉาน เรียกห้ำหั่นกันกัดกันจนตายไปข้างหนึ่ง ถ้าเป็นมนุษย์เป็นคนก็พูดกันรู้เรื่องไม่ทำร้ายกัน เหมือนสัตว์มันพูดกันไม่รู้เรื่องนี่มันก็ต้องทำร้ายกัน นี่เราเป็นคนต้องพูดกันรู้เรื่อง ถ้าทำร้ายกันเขาเรียกว่าเป็นสัตว์สัตว์แปลว่าผู้คล้องนะ คล้องในอวิชชาตัณหาอุปาทานพูดกันเข้าใจกันก็คือคน คนไทยต้องรู้รักสามัคคีกันดังในหลวงท่านพระราชทานเอาไว้ คนไทยต้องรู้รักสามัคคีกัน เหมือนครอบครัวเดียวกัน มีพ่อมีแม่มีพ่อหลวงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ลูกๆทุกคน เรียกว่า60 กว่าล้าน ก็ต้องรักกันสามัคคีกันให้อภัยกันมองกันด้วยสายตาเป็นมิตร มองกันในแง่ดีประสานประโยชน์ความสุขก็จะเกิดขึ้นแก่ประเทศชาติสังคมที่เราอยู่ อย่าให้ชาวโลกต่างชาติเขาว่าเอาได้ เราเคยเป็นสยามเมืองยิ้ม Thailand the Land of Smile เนี่ยเราเป็นสยามเมืองยิ้ม เพราะฉะนั้นเราต้องรักษา สิ่งเหล่านี้เอาไว้นะเคยเรียกว่าประเทศไทยเคยได้ที่หนึ่งเป็นประเทศที่น่าท่องเที่ยวอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง นะเป็นดังนั้นเพราะฉะนั้นเป็นประเทศที่ขาดความสุขไปเสียแล้วมีความขัดแย้งกัน ประเทศอื่นเขาก็จะว่าเอานะ ประเทศเรานี้ยังไม่พร้อมนะ ก็ใช้สติปัญญาแก้ปัญหากันเถอะ คิดในเรื่องดีๆสำคัญความคิด นี้พระพุทธเจ้าท่านสอนให้สละความคิดที่ไม่ดีออกจากจิตโดยเร็วเปรียบเสมือนก้อนถ่านร้อนๆตกในตัวเรา เราต้องรีบเรียกว่าสะบัดอ่อนออกทันทีสลัดออกทันที ว่าเรียกว่าความคิดที่ไม่ดีความคิด มันจะทำลายเรา ซึ่งคิดแล้วต้องพูดไป พูดไปตามความคิดที่ไม่ถูกต้องทำให้ขยายความพยาบาท ก็ทำให้สังคมเร่าร้อนหาความสุขไม่ได้เป็นต้น จิตที่ตั้งไว้ผิดนั่นแหละพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าทิโซทิสังยันตังกยิรา เวรีปนะเวรินังมิจฉาปนิหิตังจิตตังปาปิโยนางตะโตกเร โจรเห็นโจรคนมีเวรคนมีเวรด้วยกัน จะพึงทำความพินาศอันใดต่อกันจิตที่ตั้งไว้ผิดยังสามารถทำความพินาศให้บุคคลมากกว่านั้นเสียอีก จิตที่ตั้งไว้ผิดหมายถึงตั้งไว้ในอกุศลกรรมบท10ประการมีการฆ่าพยาบาทเบียดเบียนเป็นต้น และมีมิจฉาทิฏฐิเป็นที่สุดหมายความว่ามีความเห็นผิดจากทำนองครองธรรม เห็นว่าบุญไม่มีบาปไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีเห็นว่าความดีไม่มีความชั่วไม่มี คิดที่จะทำร้ายกันฝ่ายตรงข้ามโดยความอาฆาตพยาบาทล่ำไป ไม่จบไม่สิ้นจะมีผลให้ตกนรกอบายภูมิทั้งสี่ ทั้งชาตินี้เราตกนรกทั้งเป็น ในชาติหน้าต่อไป พระพุทธเจ้าท่านให้เราวางตัวให้ถูกต้องผู้ใดวางใจเป็นกลางมีสติทุกเมื่อไม่สำคัญตัวเองว่าเสมอเขาเด่นกว่าเขาหรือด้อยกว่าเขาผู้นั้นย่อมไม่มีอาการฟูขึ้นหรือยุบลง คำว่ามานะความถือตัวนี้เกิดขึ้นในผู้ใดย่อมทำให้ผู้นั้นมีอาการขึ้นขึ้นลงลง ไม่เป็นตัวของตัวเองบางครั้งก็หยิ่งพยองพองขนพองตน บางครั้งก็หดหู่ท้อแท้บางคราวกลับปล่อยวางไปตามเรื่อง เอาแน่นอนไม่ได้มานะความถือตัวนี้จัดเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรให้เกิดขึ้นในตนมีสามอย่างก็คือหนึ่ง ถือตัวว่าเสมอเขา คือเห็นว่าตัวเองกับคนอื่นไม่ต่างกันเป็นคนเหมือนกันมีอวัยวะครบ32เหมือนกัน จะต้องไปกลัวเกรงพี่นอบพี่เทากันทำไม มานะเช่นนี้ทำให้คนเรามีอาการชอบตีเสมอเขา ยกตัวเทียมท่านไม่ยอมใครเป็นคนหัวดื้อหัวรั้น เป็นคนแข็งกระด้างน่ารังเกียจจริงๆเหมือนกับเรียกว่าอะไร ที่มันแข็งโดเดะมันไม่ดี นะต้องทำเหมือนรวงข้าวที่น้อมลงเป็นรวงข้าวที่มีค่า รวงข้าวลีบก็แข็งโดเร ดังนี้เพราะฉะนั้นอ่อนเหมือนต้นอ้อปลอดภัยแข็งมันไม้สักหักตายแต่ไม้สักหักยังมีค่าดีกว่าต้นอ้อประการที่สองนมานะถือตัวว่าเด่นกว่าเขาเห็นว่าคนอื่นสู้ตัวเองไม่ได้ ไม่ว่าจะด้านดีกรีความรู้ยศถาบรรดาศักดิ์หรือฐานะการเงิน การงานตระกูลเหล่าพวกสถาบันอีโก้กันเต็มบ้านเต็มเมือง ยกไม่ลงนั่งไม่ได้นั่งไม่ลงมานะเช่นนี้ทำให้คนเราออกอาการเย่อหยิ่งจองหอง พองขนยกตัวข่มท่านชอบดูถูกดูหมิ่นคนอื่นเรื่อยไป เป็นกิริยาที่น่ารังเกียจให้เราเห็นอยู่เช่นนี้ ประการที่สามมานะถือตัวว่าด้อยกว่าเขา คือเห็นว่าตัวเองไม่มีอะไรดีเลยสู้คนอื่นไม่ได้เช่นคิดว่าตัวเองเป็นคนบ้านนอกเป็นคนโง่ไม่ฉลาดเป็นคนอ่อนแอเป็นคนยากจนไพร่ไม่เป็นผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน มานะเช่นนี้ทำให้คนเราชอบดูถูกตนเอง เกิดความท้อแท้ท้อถอยยอมรับสภาพตัวเองไม่ปรับตัวเอง ไม่ดิ้นรน เรียกว่าไม่ดิ้นรนต่อสู้ยอมอยู่ในอานัตของคนอื่นร่ำไป คนเราต้องวางตัวให้เหมาะให้สมจึงจะดูงามน่าเคารพน่านับถือ น่าเกรงขามทำตัวให้เหมาะสมกับวัยเหมาะแก่ฐานะตำแหน่งเหมาะแก่บุคคล เหมาะแก่โอกาสเวลาและสถานที่วางตัวสงบเสงี่ยมแบบเจียมเนื้อเจียมตัว เป็นของดีแต่การดูถูกตัวเอง ว่าต่ำต้อยนั้นไม่ดีอยู่ในฐานะที่สูงวางตัวเป็นกันเองไม่ถือตัวเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าวางตัวต่ำต้อยโดยไม่ถูกกาลเทศะนั้น ก็ไม่ค่อยดี เปรียบเหมือนของ ประดับบ้านนี่แหละ แม้จะเป็นของที่มีราคาแพง หากวางไม่ถูกที่ถูกทางก็ดูไม่งามส่วนตรงกันข้ามแม้จะเป็นของถูกๆ แต่เจ้าของบ้านวางให้ถูกที่ถูกทางก็เป็นของที่มีค่ามีราคาขึ้นมาทันทีเหมือนกัน ทำให้คนชมได้ว่าสวยงามแท้ๆกล่าวโดยสรุปว่าผู้ที่ทำตัวให้เป็นกลางๆ ไม่มีมานะถือตัวมีความลาลึกอยู่เสมอว่าเราควรวางตัวอย่างไรในเวลาใด กับบุคคลนั้นสถานการณ์นั้นเวลานั้น ควรวางตัวอย่างไรจึงจะวางตัวได้ดีมีความสุข คนที่วางตัวได้ดีจะได้รับการยกย่องชมเชย และย่อมเป็นที่น่าเกรงขาม เรียกว่าของบุคคลทั่วไปที่ได้พบเห็นเมื่อวางตัวไม่เหมาะสมคนเขาก็จะตำหนิเอา ทำให้เสียหายได้มองคนในโลกนี้ว่าเป็นไปตามกรรมของแต่ละบุคคลที่เขาทำกรรมพระพุทธเจ้าตรัสว่ากัมมุนาวัตติโลโกกัมมุนาวัตติปชา กัมมนิพันธนาสัตตา รัถัสสานีวะยายโต นี่คุตตนิกายนะสกาทวรรคนะ เล่มที่25สุตตันตปิฎกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประชา ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นเครื่องผูกพันเหมือนหมุดที่ตรึงรถที่กำลังแล่นไปไว้ฉะนั้น กรรมคือการกระทำของผู้นั้นเป็นสมบัติติดตามเขาไปผู้ทำกรรมไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วกรรมดำกรรมขาว ย่อมเป็นเจ้าของของกรรมนั้นและได้รับผลของกรรมนั้น เมื่อทำกรรมใดไว้จะปฏิเสธกรรมนั้นไม่ได้เมื่อถึงกรรมดี ตนเคยทำกรรมนั้นให้ผลเจ้าของกรรม ย่อมจะได้รับผลของกรรมนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนที่เกิดมาในโลกนี้ก็เรียกต้องสร้างกรรมกันทางนั้นกรรมดีกรรมชั่วดังคำที่กล่าวว่าทำความดีไว้เถิดประเสริฐนักดีย่อมจักส่งผลดลสนอง ได้พบความรุ่งโรจน์โชติเรืองรองดีคุ้มครองผู้ทำแต่กรรมดี ทำกรรมชั่วแม้จะครั้งระนิดชั่วย่อมติดรุกไปทุกที่ได้พบความเดือดร้อนรอนชีวีชั่วสิ่งนี้ชนล้วนไม่ควรทำ ยาทิสั่งวปเตพีชางตาทิสั่งรพเตพรัง บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมรับผลดีผู้ทำกรรมชั่วได้รับผลชั่ว เพราะฉะนั้น บางคนเกิดมานี้เรียกว่าไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเรียกว่าการกระทำกรรมคือการกระทำเป็นสมบัติ ที่ทำกรรมไม่ว่าจะเป็นกรรมดีกรรมชั่วก็จะติดตามเราไปปฏิเสธไม่ได้เจ้าของกรรมย่อมจะรับผลของกรรมนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่เหมือนกันโดยรูปร่างหน้าตาสติปัญญาฐานะการงาน และฐานะการเงินบางคนรูปร่างดีบางคนขี้เหร่ไม่สมประกอบ บางคนเฉลียวฉลาดบางคนโง่เขลาบางคนมียศบรรณศักดิ์สูงบางคนด้อยยศศักดิ์บางคนร่ำรวยบางคนยากจนเหล่านี้ล้วนมีผลมาจากกรรมคือการกระทำของผู้นั้นทั้งสุจริตทั้งทุจริตย่อมได้รับผลของกรรมนั้น กฎแห่งกรรมนี้ถือว่าเป็นกฎยุติธรรมที่สุด มีความเสมอภาคที่สุด รถที่แล่นไปมาได้ก็เพราะมีหมุดหรือน็อต ยึด คุมตรึงชิ้นส่วน ของรถไว้ทำให้รถวิ่งได้โดยไม่ติดขัดฉันใด กรรมที่คนเรา ทำไว้ก็ฉันนั้นจะคอยให้ผล ผูกพันเราตลอดไปถ้าเป็นกรรมดีให้ผลเป็นความสุข ความเจริญก้าวหน้าในสิ่งนั้นๆถ้าเป็นกรรมไม่ดีทำให้เกิดความทุกข์ขัดข้องหมองใจไม่สบายทุกกรณีทำความดีไว้เถิดประเสริฐนักดีย่อมจักส่งผลโดนสนองได้พบความรุ่งโรจน์โชติเรืองรองดีคุ้มครองผู้ทำแต่กรรมดีคนเราเชื่อกรรมและควรเชื่อผลของการกระทำของตัว ย่อมอายชั่วกลัวบาปไม่ทำอะไรที่เป็นบาปความผิด ไม่ว่าไม่ก่อปัญหาให้แก่ผู้อื่นและสังคมที่ตนอยู่มุ่งทำแต่สิ่งที่เป็นคุณงามความดีส่วนคนที่ไม่เชื่อทำกรรม ทำตามกรรมนี่เรียกว่าที่ตนชอบ ตักตวงผลประโยชน์ใส่ตนและพวกพ้องของตนคนอื่นจะเดือดร้อนก็ช่าง เรียกให้ตัวเองและพรรคพวกของตัวเองสำเร็จเป็นพอที่โลกเราประเทศเรา ก็เรียกว่าเป็นฝ่ายหาความสุขถาวรไม่ได้ก็เพราะคนที่ไม่เชื่อกรรมคนที่มีมานะทิฏฐิกิเลสหนาปัญญาหยาบเพ่นพ่านลำหน้ารำคาญเป็นอย่างนี้ เองเมื่อไรกิเลสของคน ตัวตัณหามานะทิฏฐิจะหมดไปในโลกจากประเทศไทยของเรา จะได้ร่มเย็นเป็นสุขกันต่อไปพระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้มีปัญญา พึงรักษาจิตซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากยิ่งนัก ละเอียดยิ่งนักชอบแต่เลื่อนไหลไปตามกามคุณเพราะว่าจิตที่ควบคุมไว้ดีแล้วทำความสุขนำความสุขมาให้ จิตเป็นที่รวบรวมความรู้สึกความจำความนึกคิดความรู้ความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมีสภาพประภัสสร คือผุดพองเรียกว่าไม่ขุ่นมัวมาแต่เดิมแต่มาเศร้าหมองขุ่นมัวเพราะมีสิ่งที่เศร้าหมอง เป็นแขกมาเกาะกุมเกลือกกลั้วสิ่งนั้นก็คือกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ และอารมณ์ต่างๆท่านเปรียบจิตเหมือนน้ำที่ใสสะอาด แต่ก็กลายเป็นน้ำแดงไปเพราะมีสีแดงสีเหลืองเข้ามาผสม เมื่อใดจิตถูกกิเลสตัณหาเข้ามาคอยครองจิตใจความประภัสสรก็หายไป มีแต่ความขุ่นมัวเหมือนก้นตะกอนนอนก้นโอ่งแต่พอมีใครมาคนให้มันฟุ้งขึ้น ไม่สะอาดสดใสเหมือนเดิมท่านแนะให้เราควบคุมจิตฝึกจิตคุ้มครองจิตของตน เรียกว่าให้คุ้มครองจิตฝึกจิตสักวาจิตดีที่ฝึกแล้วด้วยตั้งแนววิปัสสนาหาแก่นสารหรือด้วยธรรมสมถะสมาทาน เป็นประการก่อสุขแท้ให้แก่ตนผู้เวไนยฝึกทางสร้างเรือจิตสมถะเป็นเข็มทิศแห่งต้นหน วิปัสสนาคอยส่องทางคุ้งวังวนรู้เมืองสุขจึงพบผลพ้นทุกข์เอ่ย นี่แหละเราจะต้องมีการฝึก เมื่อฝึกจิตอบรมจิตแล้ววิธีควบคุมจิตฝึกจิตมีวิธีมากมายแต่รวมความว่าการทำสมาธิ การเจริญสติปัญญาคือทำสติให้มั่นคงตามพระพุทธเจ้าตรัสไว้ เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง ตามดูลมตามดูกายตามดูจิตของตนอยู่ตลอดเวลาทุกขณะจิตกำหนดทุกขณะจิต กำลังคิดอะไรกำลังรู้อะไร อย่าส่งจิตออกนอกจิตอยู่กับปัจจุบันธรรมปัจจุบันจิตคิดรู้คิดรู้นะสักแต่ว่าเป็นความคิด อย่าไปปรุงไปแต่งให้เกิดกิเลสสักแต่ว่าเป็นเพียงผู้รู้ผู้เห็นปล่อยวางว่างสบายไม่ยึดมั่นถือมั่นจนเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ใจ เพราะ ไปวิตกปรุงแต่งเข้าถ้าความคิดไม่ดีต้องสลัดทิ้งมันออกไปเหมือนก้อนถ่านร้อนๆหรือเหมือนของเหม็นมาถูกตัว เราก็สลัดทิ้งไปอย่านันทิเพลิดเพลินไปรู้ให้เกิดทุกข์เกิดภพเกิดชาติ ในปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตา เพราะนั้นให้เกิดทุกข์กลับมาปัจจุบันดูลมอานาปานสติ ลมคือกายกายคือลมรู้ลมถึงอมตะทิ้งลมทิ้งอมตะ ทิ้งกายก็ทิ้งอมตะอมตะคือคำว่านิพพานนั่นเองเรียกว่ามรรควิธีข้างรัดที่สุดก็คือให้ดูลมเข้าออกยาวสั้น นี้แหละเป็นรูปที่รู้สึกเป็นนามเห็นความเกิดดับของลม แล้วก็กายทั้งหมดตั้งศีรษะจดปลายเท้ายืนเดินนั่งนอนต้องมีสติอยู่อย่างนี้ นาลมคือกายกายก็คือลม นี่แหละกายคตาสติตามกำหนดทุกอริยบทดังที่กล่าวมา เราก็รู้เท่าทันแล้วเราก็จะมีวิปัสสนา ที่ปรากฏอยู่ให้เห็นไม่ว่าจะเป็นรูปนั่งนิสินโนวานิสินโนมีติปชานาติเมื่อนั่งก็รู้ชัดรู้ทั่วเป็นรูปนั่ง นั่งรู้ถูกรู้นั่งหนอถูกหนออะไรแล้วแต่ นะเมื่อยืนทิโตวาทิโตมหิติปชานาติเมื่อยืนก็รู้ชัดรู้ทั่วไปรูปยืนนะเรียกว่าทำความเป็นผู้รู้ยืนเดินนั่งนอนตลอดเวลาหรืออายนะผัสสะที่กระทบมา ให้รู้เท่ารู้ทันไม่ยึดมั่นถือมั่นให้เกิดความทุกข์เพราะฉะนั้นละท่านทั้งหลายก็ต้องมีธรรมะ ไว้ในจิตในใจความสุขในชีวิตหาได้ไม่ยากถ้าหากรู้จักระวังรักษาจิต ควบคุมจิตให้ดีโดยไม่ให้ยึดเกาะหรือยอมตกตนเป็นทาสของกิเลสตัณหาอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบังคับจิตให้ปล่อยวางอะไรๆ ที่เข้ามาทำให้เกิดความทุกข์ความสุขก็จะเข้ามาแทนที่ที่เรามีความทุกข์กันทุกเมื่อเชื่อวันก็เพราะไม่ค่อย มีความยึดถือ อย่างเรียกว่าเมื่อผัสสะกระทบมาก็ไปยึดเอาก็เป็นทุกข์ถ้าเราปล่อยวางก็ไม่เป็นทุกข์เนี่ยเปรียบเหมือนกับเต่าที่มันหดอวัยวะเข้ากระดองมันก็ไม่มีปัญหาถูกสุนัขขบกัดเอาก็เกิดความทุกข์ถ้าเรารู้จักสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจสำรวมอินทรีย์ก็ไม่ทุกข์กับสัมผัสที่มากระทบ รู้จักปิดกั้นปล่อยวาง ก็เกิดความสุขดังที่เขาพูดว่าปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างแล้วนั่งสบายสุขทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือถ้าเราถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์นาเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ได้ฟังธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดความสุข ความเจริญในชีวิตยิ่งขึ้นไป อาตมาภาพ อาจารย์มหาประเสริฐวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพธาเตียน วัดที่บารักโอบามามานี่แหละนะก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายจงมีสติ มี ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนมีสติมีปัญญารักษาจิตรักษาใจไม่ให้ยินดียินร้ายอยู่ในองค์ภาวนาด้วยการประพฤติปฏิบัติในมหาสติปัฏฐานกายเวทนาจิตธรรม รู้รูปนามขันธ์ห้าตกพระไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจิตก็ปล่อยวาง วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังธรรมนี้จงทำจิตให้สว่างสะอาดสงบพบสันติสุข ด้วยความสุขกายสุขใจด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องอยู่อย่างเป็นสุขในสถานการณ์วุ่นวายโดยพระครูชาญวิรัตน์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานคร